ยินดีต้อนรับสู่หลอนเล่าเรื่อง สถานที่แห่งนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของความลึกลับเรื่องเล่าสยองขวัญ และตำนานที่ยังไม่มีใครกล้าพิสูจน์ จงเตรียมใจให้พร้อมเพราะทุกเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังอาจทำให้คุณขนลุก และไม่กล้าปิดไฟนอนในคืนนี้ ถ้าพร้อมแล้วมาติดตามความสยองไปพร้อมกันเลยครับ สี่แยกสยองขวัญ ในยามค่ำคืนที่ฝนพรำลงมาอย่างเงียบงัน ถนนสายหลักที่ทอดยาวผ่านป่ารกร้างแห่งหนึ่ง ในจังหวัดทางภาคใต้ถูกปกคลุม ด้วยหมอกจางๆไกลออกไปจากเมืองใหญ่ สี่แยกอันดามันคือจุดตัดที่ไม่ค่อยมีใครผ่าน ทั้งที่มันเป็นเส้นทางลัดไปสู่ถนนใหญ่แต่คนท้องถิ่น รู้ดีว่าที่นี่ไม่ควรไปยุ่งด้วย ตำนานเล่าว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนเกิดอุบัติเหตุรถบัสนักท่องเที่ยวพลิกคว่ำที่สี่แยกแห่งนี้ ท่ามกลางฝน ที่เทลงมาอย่างบ้าคลั่งรถบัส ทั้งคันถลายออกนอกถนนและพุ่งชนต้นไม้ใหญ่ ก่อนจะระเบิด เป็นเปลวไฟเผาทั้งคนขับและผู้โดยสารสิบกว่าชีวิตจนไม่มีใครรอด ตั้งแต่นั้นมาผู้คนที่ขับรถผ่านสี่แยกอันดามัน ในยามค่ำคืนมักบอกว่าพวกเขาได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวน ดังมาจากความมืดบางคนเห็นเงาร่าง ในชุดเดินทางปีกปอนปรากฏขึ้นริมถนนก่อนจะหายวับไปในอากาศ คืนนั้นรถกระบะที่บรรทุกวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งกำลังมุ่งหน้ากลับบ้าน หลังจากงานปาร์ตี้พวกเขาหัวเราะเฮฮาและเล่นเพลงเสียงดัง โดยไม่สนใจป้ายเตือนที่ขึ้นสนิมเขียนไว้ว่า ระวังอุบัติเหตุบ่อย เมื่อถึงสี่แยกอันดามันเสียงเพลงในรถก็ดับวูบไปโดยไม่มีสัญญาณเตือนลมเย็นยะเยือกพัด เข้ามาทั้งที่กระจกถูกปิดแน่นทุกคน เริ่มรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติข้างทางปรากฏเงาจางๆของผู้คนที่ยืนเรียงกันเป็นแถวยาว ไม่มีหน้า ไม่มีเสียงมีเพียงดวงตากระหายที่จ้องมองตรงเข้ามา คนขับพยายามเร่งเครื่องออกจากที่นั่นแต่รถกลับไม่ขยับจู่ๆเสียงกรีดร้องแหลมสูง ก็ดังลั่นภายในรถกระจกข้างเริ่มแตกร้าวทีละน้อยก่อนที่มือซีดขาวจะทะลุออกมาทุกคนกรีดร้องแต่ไม่ทันหนีร่างเงาเหล่านั้น ก็โอบล้อมรถไว้แล้ว รุ่งเช้าตำรวจพบเพียงรถกระบะที่ถูกทิ้งร้างที่สี่แยกอันดามัน ประตูถูกเปิดทิ้งไว้ และไม่มีร่องรอยของผู้โดยสารแม้แต่คนเดียวยกเว้นรอยมือเปื้อนเลือดเต็มกระจกและเสียงกรีดร้องที่ยังคงสะท้อนอยู่ในอากาศ นับแต่นั้นมาสี่แยกอันดามันก็กลับมามีชื่อเสียงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ทุกคนรู้ดีว่าอย่าได้ขับรถผ่านที่นั่น โดยเฉพาะในคืนฝนตก หลายปีต่อมาหลังจากเหตุการณ์ลึกลับที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงตรงๆก็เกิดเรื่องสยองครั้งใหม่ ที่ทำให้ตำนานของสี่แยกอันดามันยิ่งดำมืดขึ้นกว่าเดิม ในคืนหนึ่งที่ท้องฟ้ามืดสนิทไร้แสงดาวกลุ่มญาติพี่น้องจำนวนสิบกว่าคนเพิ่งกลับบอจากงานศพของชายชราคนหนึ่งในหมู่บ้านบอนบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าแต่ความเหนื่อยล้าจากการจัดพิธีทั้งวันทำให้พวกเขาอยากกลับบ้านให้เร็วที่สุดรถกระบะคันเก่าขับลัดเลาะผ่านทางลัดเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรโดยไม่รู้เลยว่าจุดหมายข้างหน้าคือสี่แยกอันดามัน ระหว่างทางเสียงหัวเราะค่อยๆเบาลงเมื่อสายลมเย็นเยือกพัดวูบเข้ามาทั้งที่ไม่มีเหตุผลราวกับว่าอากาศกำลังถูกดูดกลืนโดยความว่างเปล่าบางอย่าง เมื่อรถมาถึงสี่แยกเสียงโทรศัพท์มือถือของคนหนึ่งก็ดังขึ้นแต่ปลายสายไม่มีเสียงอะไรนอกจากเสียงหอบหายใจแผ่วเบาราวกับมีใครอยู่ใกล้จนได้ยินเสียงลมหายใจสุดท้ายก่อนสิ้นใจ ทันใดนั้นไฟหน้ารถก็สว่างวาบเผยให้เห็นเงาร่างสีซีด ที่ยืนเรียงรายข้างถนนบางคนไม่มีศีรษะบางคนมีเพียงครึ่งตัวและบางร่างที่ถูกฉีกขาดจนไม่เหลือเค้าเดิม เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในชั่วพริบตา รถกระบะเสียหลักพุ่งชนเข้ากับรถบรรทุกที่โผล่ออกมาจากเงามืดเสียงโลหะแตกกระจายดังก้องเสียงกรีด ร้องสะท้อนทั่วบริเวณชิ้นส่วนร่างกายกระเด็นกระดอนกลางอากาศ บางศพคอขาดอย่างสมบูรณ์ดวงตาบางคู่ถูกแรงกระแทกจนหลุดออกจากเบ้าและที่น่าสยดสยองที่สุด ศพบางร่างลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆขาของมันขาดครึ่งแต่กลับลากตัวเองไปกลางถนนเลือดสดไหลเป็นทางยาวบางร่างเดินวงเวียนรอบซากรถราวกับยังไม่รู้ตัวว่าตายไปแล้ว พวกเขาเรียกมันว่าตายไม่ทัน เช้าวันต่อมาตำรวจพบภาพเหตุการณ์ที่น่าขนลุกศพทุกศพถูกวางเรียงกันอย่างเป็นระเบียบตรงกลางสี่แยกแต่ที่น่าขนลุกที่สุดคือรอยเลือดที่พาดผ่านถนนไม่ใช่รอยลากศพแต่เป็นรอยเท้าที่เปื้อนเลือด เหมือนกับว่าศพเหล่านั้นเดินเอง ตั้งแต่นั้นมาผู้ที่ผ่านสี่แยกอันดามันมักได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเดินตามหลังในความมืด หรือบางคนบอกว่ามีมือเย็นเฉียบแตะไหล่พวกเขาเบาๆแล้วคุณล่ะกล้าขับผ่านที่นั่นคนเดียวในเวลากลางคืนหรือเปล่า หลังจากเหตุการณ์สยองขวัญครั้งล่าสุดข่าวลือเริ่มแพร่กระจายออกไปมากขึ้นคนในพื้นที่เริ่มเรียกสี่แยกแห่งนี้ว่าจุดเชื่อมของคนเป็นและคนตาย เพราะเชื่อกันว่าดวงวิญญาณของผู้ที่ตายไม่ทัน ยังคงวงเวียนอยู่ที่นั่นรอให้ใครบางคนมาร่วมชะตากรรม ไม่นานหลังจากอุบัติเหตุนั้นคนในหมู่บ้านใกล้เคียงเริ่มเจอเรื่องแปลกๆโทรศัพท์ในบ้านมักจะดังขึ้นในเวลาตีสามเสมอเมื่อรับสายกลับได้ยินเพียงเสียงหายใจแผ่วเบาบางครั้งมีเสียงกระซิบที่แหบพร่าเหมือนลมหายใจสุดท้ายของใครบางคน มีหญิงสาวคนหนึ่งรับสายและได้ยินเสียงกระซิบชัดเจนว่า อย่าลืมมองกระจกหลัง เธอรีบวางสายทันทีแต่ก่อนจะปิดโทรศัพท์ได้เสียงกรีดร้องแหลมสูงก็ดังขึ้นจากปลายสาย จนเธอแทบล้มลงกับพื้นและในคืนนั้นเองขณะที่เธอขับรถกลับบ้านผ่านสี่แยกอันดามันไฟหน้ารถก็สะท้อนให้เห็นเงาร่างหนึ่งในกระจกหลังรอยยิ้มบิดเบี้ยวบนใบหน้าซีดเผือดกับดวงตาที่ไม่มีลูกตาจ้องกลับมาราวกับรอเวลาลากเธอลงไปด้วยกัน ในคืนที่ฝนตกหนักถนนที่ทอดยาวไปสู่สี่แยกอันดามันจะเริ่มสั่นสะเทือนอย่างแปลกประหลาดผู้ขับขี่ที่พยายามเร่งเครื่องจะพบว่ารถของพวกเขาหนักขึ้น ราวกับมีบางสิ่ง กำลังปีนขึ้นมาจากกระบะหลัง หลายคนที่รอดชีวิตมาได้บอกตรงกันว่าก่อนเกิดอุบัติเหตุ พวกเขามักได้ยินเสียงกรีดร้องจากกระบะท้ายพร้อมกับเสียงเนื้อที่ถูกฉีกขาดเสียงกระซิบจากเบาะหลังที่พูดซ้ำๆว่า ตายยังตายยัง มีคนขับรถบรรทุกเล่าว่าขณะที่เขาขับผ่านสี่แยกอันดามันนาฬิกาบนหน้าปัดของเขาหยุดเดินตรงเวลาตีสามสามสิบสามเสียงเครื่องยนต์เริ่มสะดุดเขาพยายามมองไปในกระจกมองหลังแต่กลับไม่เห็นเงาของตัวเองมีเพียงเงาจางๆของบางอย่าง ที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยพร้อมกับเขา จากนั้นเขาก็หายตัวไป ตำรวจพบรถบรรทุกจอดนิ่งอยู่ตรงสี่แยกประตูรถเปิดอ้าและบนพวงมาลัยมีรอยมือสีดำไม่เกรียมเหมือนถูกเผาในอากาศยังคงอบอวลไปด้วยกลิ่นเนื้อไม่ที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ มีคนพูดกันว่าถ้าคุณจำเป็นต้องขับผ่านสี่แยกอันดามัน ให้ปิดกระจกล็อกประตูและอย่ามองกระจกมองหลังไม่ว่าเสียงจะดังแค่ไหนหรือจะรู้สึกว่ามีใครนั่งอยู่ข้างๆคุณก็ตาม แต่ที่สำคัญที่สุด ถ้าได้ยินเสียงกระซิบแหบพร่าข้างหูว่า อย่ารีบไปเลยอยู่เป็นเพื่อนก่อน จงภาวนาให้คุณตื่นทันก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลงตลอดกาล ผู้โดยสารที่ไม่มีใครเชิญของสี่แยกอันดามันไม่เคยเงียบหายไปกลับยิ่งทวีความน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆหลังจากเหตุการณ์ล่าสุดคนในพื้นที่เริ่มสังเกตว่าถนนเส้นนี้มีบางอย่างผิดปกติไม่ใช่แค่เสียงกระซิบหรือเงาดำๆในกระจกอีกต่อไปแต่เป็นผู้โดยสารล่องหน ที่จะขึ้นรถไปกับคุณโดยไม่บอกกล่าว มีคนขับรถแท็กซี่รายหนึ่งเล่าว่าเขาถูกโบกเรียกโดยชายคนหนึ่งในชุดขาวซีดเซียวยืนอยู่ตรงข้างทางใกล้สี่แยกชายคนนั้นไม่พูดอะไรเพียงแค่ขึ้นมานั่งเบาะหลังเงียบๆเมื่อรถเริ่มเคลื่อนตัวบรรยากาศในรถกลับเย็นเฉียบผิดปกติ ไปส่งที่เดิมเสียงแผ่วเบาดังขึ้น เมื่อเขาหันกลับไปมองกระจกสะท้อนให้เห็นใบหน้าที่เละเทะดวงตาหลุดออกจากเบ้าและมีรอยเลือดอาบทั่วร่าง ชายคนนั้นหายไปในพริบตาพร้อมกับเสียงกรีดร้องที่ดังก้องอยู่ในหูของเขาไปอีกหลายวัน คนที่เผลอขับผ่านสี่แยกในช่วงเวลาต้องห้ามมักจะกลับไปพร้อมกับร่องรอยแปลกๆตามร่างกายบางคนมี รอยเล็บขีดข่วนยาวเหยียดตามแผ่นหลังแม้จะใส่เสื้อหนาแค่ไหนก็ตามบางรายมีรอยมือเปื้อนเลือดบนต้นคอ หมอไม่สามารถอธิบายได้ว่ารอยพวกนี้มาจากไหนเพราะไม่มีบาดแผลที่ทำให้เลือดออกได้จริงๆแต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือคนเหล่านี้มักเสียชีวิตภายในเจ็ดวันหลังจากรอยแรกปรากฏบ้างถูกรถชนโดยไม่มีเหตุผลบ้าง ก็ถูกพบเป็นศพ ในสภาพเดียวกับผู้ที่ตายในอุบัติเหตุสมัยก่อนคอขาดตาหลุดศพแหลกเหลวราวกับถูกบดขยี้ซ้ำอีกครั้ง ชาวบ้านเล่าว่าทุกคืนวันศุกร์ที่สิบสามตรงสี่แยกอันดามัน จะเกิดปรากฏการณ์ประหลาดขึ้นเสมอในเวลาตีสามตรงไฟจราจรจะดับวูบลงอย่างไม่มีสาเหตุและอากาศจะเย็นยะเยือกจนเกิดหมอกลงหนา ผู้ที่ขับรถผ่านในช่วงเวลานี้มักจะเจอเหตุการณ์เดียวกัน วิทยุในรถจะเปิดเองโดยไม่มีใครแตะต้องและเสียงจากวิทยุจะไม่ใช่เพลงหรือข่าวแต่เป็นเสียงพึมพำของคนหลายสิบคนพูดซ้อนกัน ช่วยด้วยอย่าไปกลับมา เมื่อฟังไปเรื่อยๆเสียงเหล่านั้นจะกลายเป็นเสียงกรีดร้องพร้อมกับแรงสั่นสะเทือนจากใต้ท้องรถเหมือนมีใครบางคนเกาะอยู่ใต้รถพยายามปีนขึ้นมา มีคนเคยลองจอดรถลงไปดูและสิ่งสุดท้ายที่กล้องหน้ารถบันทึกไว้ได้คือมือสีซีดจับพวงมาลัยจากเบาะหลังพร้อมกับเงาในชุดขาวที่โผล่มาอยู่ตรงเบาะคนขับ หลายเดือนต่อมาตำรวจที่สืบสวนคดีอุบัติเหตุแปลกๆที่สี่แยกอันดามัน เริ่มพบหลักฐานใหม่ รอยจารึกด้วยเลือดบนเสาไฟฟ้าใกล้สี่แยกเป็นข้อความสั้นๆที่เขียนด้วยลายมือสั่นคลอนว่า พวกเรายังไม่ไปไหน ทุกครั้งที่ตำรวจพยายามลบข้อความนั้นออกมันจะปรากฏขึ้นมาใหม่ ในวันรุ่งขึ้น แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือข้อความแต่ละครั้งจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเช่น ช่วยเราด้วย หรือ คุณคือรายต่อไป ชาวบ้านเริ่มเชื่อว่าวิญญาณที่ตายไม่ทันเหล่านี้ ไม่ได้แค่ต้องการความช่วยเหลือพวกเขาต้องการการทดแทน มีเรื่องเล่าว่าหากมีใครบางคนเผลอจอดรถตรงสี่แยก ในช่วงเวลาตีสามสามสิบสามเงาวิญญาณจะขึ้นมานั่งอยู่บนรถทันที และคุณจะกลายเป็นเหยื่อคนใหม่ ที่ติดอยู่ในวงจรความตายนี้ตลอดไป ไม่มีใครหนีจากสี่แยกอันดามันได้ ดังนั้นหากคุณจำเป็นต้องผ่านเส้นทางนี้ในยามค่ำคืน จงจำกฎข้อสุดท้ายนี้ไว้ให้ดี ห้ามจอดรถ ห้ามเปิดกระจก ห้ามมองกระจกมองหลัง และถ้าได้ยินเสียงกระซิบข้างหูว่า ถึงตาคุณแล้ว จงภาวนาให้มันเป็นแค่เสียงลม เพราะถ้ามันไม่ใช่คุณอาจจะได้กลายเป็นผู้โดยสารคนต่อไปที่ตายไม่ทัน หลังจากข่าวการหายตัวไปของคนขับรถบรรทุกแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วสี่แยกอันดามันกลับกลายเป็นสถานที่ต้องห้ามสำหรับใครหลายคนแต่สำหรับบางคนความอยากรู้อยากเห็นกลับดึงดูด ให้พวกเขาเข้าไปเผชิญหน้ากับความมืดที่ไม่มีวันตื่น คืนหนึ่งกลุ่มวัยรุ่นสี่คนตัดสินใจลองของตามความเชื่อที่ว่า ถ้าจอดรถที่สี่แยกตอนตีสามตรงแล้วพูดชื่อของตัวเองสามครั้งเสียงจากโลก หลังความตายจะตอบกลับมา มันก็แค่ตำนานไม่มีอะไรจริงหรอกหนึ่งในพวกเขาพูดก่อนจะลงมือ เมื่อรถจอดนิ่งตรงสี่แยกไฟหน้ารถกระพริบวูบหนึ่งก่อนจะดับสนิทท้องฟ้าที่เคยมีดวงดาวกลับกลายเป็นสีดำสนิทความเงียบสงัดเข้ามาปกคลุมจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของพวกเขาเอง ชื่อฉันคือชื่อฉันคือชื่อฉันคือ ทันใดนั้นวิทยุในรถเปิดขึ้นเองโดยไม่มีใครแตะต้องพร้อมกับเสียงกระซิบแผ่วเบา เราได้ยินแล้ว ตูมกระจกหน้ารถแตกออกอย่างรุนแรงเงาดำๆโผล่ขึ้นที่ขอบกระจกและมืดดำสนิทนั้นดูเหมือนจะลากพวกเขาลงไปสู่ความว่างเปล่า เช้าวันต่อมารถของพวกเขาถูกพบจอดอยู่ที่เดิม พร้อมร่องรอยของมือที่เปื้อนเลือดทิ้งรอยลากยาวไปตามประตูแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือไม่มีใครอยู่ในรถและโทรศัพท์ของพวกเขาทั้งหมดถูกเปิดไว้โดยข้อความสุดท้ายที่พิมพ์ค้างอยู่บนหน้าจอคือ เรามาแล้ว คืนถัดมาชายคนหนึ่งที่ทำงานเป็นรปภ.ใกล้บริเวณสี่แยกอันดามันได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆอยู่รอบๆป้อมยามเสียงนั้นไม่ได้ดังมาจากถนนแต่มาจากหลังป้อม เขาหันไปดูแต่ไม่พบใครแต่เมื่อเงยหน้าขึ้นมองผ่านกระจกกลับเห็นเงาร่างซีดเผือกในชุดขาดรุ่งริ่งยืนจ้องเขาอยู่จากด้านหลังแม้ว่าเขาจะหันไปมองตรงๆก็ไม่พบอะไรแต่เงานั้นกลับยังคงปรากฏในกระจก ทันใดนั้นโทรศัพท์ในป้อมก็ดังขึ้น ถ้าไม่อยากเป็นรายต่อไปอย่ามองกระจก เขารีบวิ่งออกจากป้อมทันทีแต่แล้วแสงไฟตรงสี่แยกก็ดับวูบลงอย่างไม่มีสาเหตุเสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังขึ้นใกล้ตัวเขามากขึ้นทุกทีเขาหันกลับไปและนั่นคือสิ่งสุดท้ายที่เขาจำได้ วันรุ่งขึ้นตำรวจพบศพของเขาอยู่ตรงสี่แยกดวงตาถูกควักออกมาและมือทั้งสองถูกจับไขว้ไว้เหมือนท่ากุมพวงมาลัยรถ ที่น่าสยดสยองที่สุดคือกระจกเงาที่ตั้งอยู่ข้างศพสะท้อนเงาของผู้ตายที่ยังคงยิ้มอยู่แม้ จะไม่มีดวงตาแล้ว ตามคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านมีวิธีเดียวที่จะหนีจากคำสาปของสี่แยกอันดามันได้นั่นคือการส่งต่อ ผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ลึกลับจะต้องทำพิธีส่งต่อความตาย ให้กับคนแปลกหน้าเพื่อแลกกับชีวิตของตนเองพิธีนั้นเรียบง่ายแต่โหดเหี้ยม แค่ต้องหยิบกระจกบานเล็กๆขึ้นมาวางไว้ในรถของเหยื่อและกระซิบคำว่า ถึงตาคุณแล้ว หากทำสำเร็จคนแปลกหน้าจะกลายเป็นเหยื่อรายต่อไปขณะที่ผู้รอดชีวิตจะเป็นอิสระจากวงจรอาถรรพ์นี้ แต่มีเรื่องหนึ่งที่ทุกคนกลัวที่สุด หากคุณล้มเหลวในการส่งต่อมันจะกลับมาเอาคุณเองและครั้งนี้คุณจะไม่มีโอกาสนี้อีกต่อไป สี่แยกอันดามันยังคงเป็นที่ที่ไม่มีใครกล้าผ่านในยามค่ำคืนตำนานของตายไม่ทัน ยังคงดำเนินต่อไปพร้อมกับเสียงกระซิบที่ดังขึ้นในความมืด เรายังอยู่ที่นี่และคุณคือลำดับถัดไป ครั้งต่อไปหากคุณขับรถผ่านสี่แยกนี้ในยามดึกแล้วได้ยินเสียงฝีเท้าจากกระบะหลังหรือเงาแปลกๆในกระจกมองหลังจงภาวนาให้มันเป็นแค่ภาพหลอนเพราะถ้าไม่ใช่คุณอาจจะเป็นผู้โดยสารคนต่อไปที่ตายไม่ทัน หลังจากการตายของรปภ.ใกล้สี่แยกอันดามัน เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มตั้งกล้องวงจรปิดรอบพื้นที่เพื่อจับภาพสิ่งผิดปกติแต่สิ่งที่พวกเขาได้กลับสร้างคำถามมากกว่าคำตอบ ในคืนแรกที่กล้องถูกติดตั้งทุกอย่างดูปกติจนกระทั่งเวลาตีสามสามสิบสามเงาร่างจางๆปรากฏในภาพจากกล้องหนึ่งเงานั้นไม่ได้เคลื่อนไหวตามทิศทางของลมแต่เดินสวนทางกับทุกกฎของแรงโน้มถ่วงเท้าของมันแทบจะไม่แตะพื้น จู่ๆภาพจากกล้องก็สั่นไหวและจอภาพก็ถูกแทรกด้วยคลื่นสัญญาณรบกวน เสียงในคลิปวิดีโอกลายเป็นเสียงแหบพร่าที่ฟังแทบไม่ออกแต่เมื่อวิเคราะห์เสียงอย่างละเอียดกลับพบว่ามันคือการกระซิบซ้ำไปซ้ำมาของคำว่า ถึงตาคุณแล้ว ภาพสุดท้ายที่กล้องจับได้คือมือสีซีดเผือกวางอยู่บนเลนส์กล้องก่อนที่ทุกอย่าง จะดับลงและกล้องวงจรปิดทุกตัวก็ถูกทำลายโดยไม่มีใครสามารถอธิบายได้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ชายหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นนักเดินทางตัดสินใจท้าทายตำนานนี้เขาขับรถผ่านสี่แยกอันดามัน พร้อมกับบันทึกเสียงตลอดการเดินทางเส้นทางในช่วงแรกดูปกติทุกอย่างเงียบสงัดจนกระทั่งเวลาล่วงเลยถึงตีสาม ทำไมทางมันดูยาวกว่าปกติ เส้นทางที่ควรใช้เวลาไม่เกินสิบนาทีกลับกลายเป็นว่าเขาขับวนอยู่เป็นชั่วโมงแต่ยังคงไม่สามารถออกจากสี่แยกนั้นได้เขามองไปที่มาตรวัดใหม่ตัวเลขเริ่มถอยหลังเองและทุกครั้งที่ตัวเลขลดลงเสียงกรีดร้องแหลมสูงก็ดังขึ้นในหูฟังของเขา เมื่อเขามองออกไปนอกหน้าต่างเขาเห็นเงาร่างหนึ่ง วิ่งตามรถ ด้วยความเร็วที่ไม่น่าเป็นไปได้เงานั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆแม้เขาจะเร่งเครื่องเต็มที่ก็ตาม ออกไปออกไปจากที่นี่ สัญญาณวิทยุในรถกลับเปิดขึ้นเองพร้อมเสียงหัวเราะเบาๆและข้อความสุดท้ายที่เขาได้ยินคือ ไม่มีใครหนีจากที่นี่ได้ เช้าวันถัดมารถของเขาถูกพบจอดอยู่ตรงสี่แยกพร้อมกับเครื่องยนต์ ที่ยังทำงานอยู่แต่คนขับหายไปและในกล่องถุงมือของรถพบเพียงกระดาษแผ่นหนึ่งเขียนด้วยลายมือที่สั่นคลอนว่า ฉันยังขับอยู่แต่ไม่รู้จะไปไหน บางคนเริ่มพูดถึงผู้เฝ้ารอวิญญาณที่ไม่ได้ตายจากอุบัติเหตุแต่เป็นคนที่พยายามหนีจากวงจรคำสาปนี้และล้มเหลวพวกเขากลายเป็นเงาดำที่ซ่อนตัวอยู่ในหมอกหนาคอยลากใครก็ตามที่พยายามท้าทายอำนาจของสี่แยกนี้ลงสู่เส้นทางที่ไม่มีวันจบ ชาวบ้านที่อาศัยใกล้เคียงเริ่มได้ยินเสียงประหลาดในช่วงเที่ยงคืนเสียงเหมือนเล็บขูดกำแพง พร้อมกับเสียงฝีเท้าลากไปมานอกบ้านมีบางคนที่เผลอมองออกไปนอกหน้าต่างแล้วเห็นเงาร่างในชุดขาวยืนจ้องพวกเขาอยู่จากกลางถนน ช่วยเราด้วย แต่ทุกครั้งที่มีคนพยายามเปิดประตูเพื่อดูว่ามีใครต้องการความช่วยเหลือสิ่งที่พวกเขาพบคือ ไม่มีใครอยู่ที่นั่น ทิ้งไว้เพียงรอยเท้าเปื้อนเลือดที่หายไปกลางถนน ชายคนหนึ่งที่เชื่อว่าเขาสามารถทำลายคำสาปได้ตัดสินใจเผาเสาไฟฟ้าที่มีรอยจารึกเลือดใกล้สี่แยกทุกคนคิดว่ามันอาจเป็นวิธีหยุดความสยองขวัญนี้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับเป็น หายนะที่แท้จริง ทันทีที่เสานั้นถูกเผาท้องฟ้าก็มืดสนิทเสียงกรีดร้องนับสิบดังก้องไปทั่วทั้งหมู่บ้านพายุหมอกหนาแน่นขึ้นอย่างฉับพลันและทุกบ้านที่อยู่ในรัศมีรอบสี่แยกถูกปกคลุมด้วยเงาดำ คืนนั้นชายคนนั้นและครอบครัวของเขาหายตัวไปไม่มีร่องรอยใดๆเหลืออยู่ยกเว้นรอยจารึกใหม่ที่ปรากฏบนถนน ไม่มีใครหยุดพวกเราได้ มันถึงเวลาของคุณแล้ว ตำนานของสี่แยกอันดามันยังคงถูกเล่าต่อไปเสียงกระซิบยังคงดังขึ้นในยามค่ำคืนและผู้คนยังคงหายไปอย่างไร้ร่องรอย ใครบางคนบันทึกภาพสุดท้ายก่อนหายตัวไปมันเป็นวิดีโอสั้นๆที่จับภาพหน้าปัดรถตรงเวลา สามนาฬิกาสามสิบสามนาที ในกระจกหลังของเขาเงาสีดำกำลังยิ้ม พร้อมกับข้อความสุดท้ายที่ปรากฏขึ้นในวิดีโอ คุณจะเป็นรายต่อไป สี่แยกอันดามันไม่เคยหลับไหลและวงจรแห่งความตายก็ยังคงดำเนินต่อไป ไม่มีทางหนีไม่มีที่ซ่อนและไม่มีวันตื่นจากฝันร้ายนี้ หลังจากเหตุการณ์สยองขวัญที่ยืดเยื้อมานานหลายสิบปีชายผู้หนึ่งชื่อศักดิ์ซึ่งเป็นหลานของหนึ่งในเหยื่อที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งแรกตัดสินใจเผชิญหน้ากับคำสาปนี้ด้วยตัวเอง ศักดิ์เติบโตมาท่ามกลางเสียงเล่าเรื่องและคำเตือนจากชาวบ้านเขาได้ค้นพบเอกสารโบราณของตระกูลที่บันทึกถึงพิธีกรรมปลดปล่อยซึ่งสามารถหยุดวงจรอาถรรพ์ได้เอกสารกล่าวถึงเครื่องสังเวชเพียงหนึ่งเดียว ผู้ที่มีสายเลือดผูกพันกับคำสาป หากไม่มีการสละวิญญาณที่ถูกลิขิตสี่แยกจะกลืนกินทุกสิ่งไปตลอดกาล ศักดิ์รู้ทันทีว่าคำตอบคือเขาเอง คืนเดือนมืดศักดิ์ขับรถไปที่สี่แยกอันดามัน พร้อมกับกระจกบานหนึ่ง และเทียนดำตามที่เอกสารได้กำหนดไว้เขาจอดรถตรงจุดที่เกิดอุบัติเหตุ ในอดีตเปิดเทียนและเริ่มท่องบทสวดตามภาษาที่แทบไม่มีใครเข้าใจได้ ขณะที่ไฟเทียนเริ่มลุกโชติช่วงลมแรงก็กระหน่ำพัดเข้ามาเสียงกรีดร้องของเหล่าวิญญาณที่ถูกจองจำในวงจรความตายเริ่มดังก้องขึ้นรอบตัวเขาเงาดำค่อยๆโผล่ออกมาจากความมืดและเงาร่างซีดเผือดของผู้ที่ตายไม่ทันก็ปรากฏขึ้นเต็มถนน พวกเขารอการปลดปล่อยหรือจะลากนายไปด้วย ศักดิ์กัดฟันแน่นกลั้นความกลัวไว้และพูดด้วยเสียงชัดเจน เอาสิ่งที่พวกเจ้าต้องการไปชีวิตของข้า เพื่อให้ทุกอย่างจบลง ทันใดนั้นเงาทั้งหมดก็หยุดนิ่งความมืดกลืนกินแสงของเทียนจนหมดสิ้นและลมหายใจสุดท้ายของศักดิ์ก็หยุดลงด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าเขารู้ว่า เขาได้ทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำมาก่อน รุ่งเช้าชาวบ้านพบว่าบรรยากาศรอบๆสี่แยกอันดามันเงียบสงบเป็นครั้งแรก ในรอบหลายสิบปีไม่มีหมอกไม่มีเสียงกรีดร้องและไม่มีเงาดำปรากฏอีกต่อไป ศักดิ์ถูกพบในรถของเขามือยังคงจับพวงมาลัยแน่นแต่สีหน้าของเขากลับสงบเหมือนกับว่าหลุดพ้นจากความทรมานทั้งหมด เสาไฟฟ้าที่เคยมีรอยเลือดกลับสะอาดหมดจดและรอยจารึกโบราณที่เคยสลักไว้บนพื้นถนนก็เลือนหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีอีกแล้ว วงจรจบลงแล้ว หลายปีผ่านไปสี่แยกอันดามันกลายเป็นเพียงแค่ทางแยกธรรมดาอีกแห่งหนึ่งแต่ชาวบ้านยังคงพูดถึงชื่อของศักดิ์ ด้วยความเคารพไม่มีใครกล้าไปที่นั่นตอนกลางคืนแม้ว่าคำสาปจะถูกทำลายแล้วก็ตาม บางคืนที่ท้องฟ้ามืดสนิทหากคุณจอดรถที่สี่แยกแล้วเงี่ยหูฟังให้ดีคุณอาจได้ยินเสียงกระซิบเบาๆผ่านลม ขอบคุณที่ปลดปล่อยเรา และถ้าคุณโชคดีพอบางทีคุณอาจเห็นเงาร่างหนึ่งในกระจกมองหลังรอยยิ้มสงบของชายที่สละชีวิตเพื่อหยุดวงจรแห่งความตายตลอดกาลศักดิ์ผู้เป็นตำนานของสี่แยกอันดามัน และนี่คือเรื่องราวสยองขวัญจากหลอนเล่าเรื่องหวังว่าทุกคนจะหลับฝันดีถ้ากล้าปิดไฟนะครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกความสยองขวัญที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟัง แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปขอให้คืนนี้ปลอดภัยจากความมืดมิดนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ